สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจ๊อีกแล้วนะคะ ในช่อง Jeabpreawdiary นะคะ กลับมากันอีกแล้ว คลิปนี้ก็หยิบสกินแคร์ที่เป็นเกี่ยวกับผิวหนังเขาสักนิดนึงนะคะ เป็นเกี่ยวกับความเย็นความชุ่มชื่น ความอาบน้ำของเราสักนิดนึงนะคะ จะเป็นอะไรนั้นทุกคนอาจจะเห็นในปกคลิปกันแล้วนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันในช่อง Jeabpreawdiary กันได้เลยนะคะ ก่อนไปนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้เจ้ด้วย กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะ ให้เจ้ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะไปรับชมได้เลย รับชมรับฟังกันได้เลยนะคะไปกันเลยดีกว่าเนาะไปค่ะ เอาละค่ะ บอกแล้วว่าช่วงนี้ต้องรีบอัดคลิปนิดนึง เพราะว่าต้องแข่งกับแสงเสียงฝน ฝนก็ กระหน่ำกระหน่ำมาเหลือเกิน ก็ต้องรีบอัดคลิปนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าไม่มีเวลาอัดคลิปเลยทุกคน ก็แบบ งานก็เยอะ แล้วโควิดก็ค่อนข้างจะเยอะไปไหนไม่ได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยระลอกเนี้ยค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควร แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างจะเยอะมาก รวมกระทั่งเจ้เองที่แบบโอ้ยเยอะมากแกไม่มีเวลาที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังเลยนะคะ ก็ประจวบเหมาะว่าช่วงนี้ก็มีวันหนึ่งที่ต้องอัดคลิปก็เลยอาจจะมีตะวันในการอัดคลิปนิดนึงนะคะ จะบอกเลยว่าฉันเห็นกับเขาอะเขา รีวิวค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปสั่งพงสั่งพีกันมาค่อนข้างจะเยอะฉันก็เลยว่าโห จังแม่นฉันอยากจะให้สั่งมาใส่สักอันหนึ่งนะคะ ก็เลยไปสั่งน้องนางมา ซึ่ง น้องนางตัวนี้เป็นสกินแคร์ฝั่งสายเกามั้งเป็นแบบครีม เป็นฝั่งสายเกานะเจ้ว่าเขารีวิวกันนะใน TikTok ก็เยอะใน TikTok ก็เยอะนะใน IG ก็เยอะใน Facebook ก็เยอะฉันก็เลยเป็นคนหนึ่งที่แบบบ้าในสิ่งที่แบบเขารีวิวมาแล้วอยากจะลองเล่นลองตามมากฉันก็เลยไปลองมานะคะ ตัวนั้นก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะคือตัวนี้นั่นเองใช่ไหม ขออ่านนิดนึงนะแบบอาจจะแบบมองไม่ชัดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวครีมอาบน้ำนะคะ Glow Up in Shower Tone Up Milk นะคะ ก็ Made in เกาหลีนะ เป็นครีมอาบน้ำสายเกาๆนะทุกคนก็ขายราคาไม่แพงเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ปริมาณ300กรัมนะคะ300กรัมตกอยู่ที่น่าจะเยอะพอสมควรอะกี่ ml อะขวดมันน่ารักน่ารักมากเลย คือกล่องอะจะมาประมาณนี้แหละ พอแกะออกมาแล้วจะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ น่ารักมาก นี่เจ้ซื้อมาราคา159บาทมั้ง ประมาณนี้แหละไม่ถึง200นะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมันแพ็กเกจจิ้งมันสวยแล้วก็ราคามันก็ตะมุตะมิน่าจับน่าลองมากฉันก็เลยสอยมาราคาประมาณเท่านี้นะคะ หัวปั๊มมันจะมาหรูหรามากเห็นไหมมันจะเป็นแบบประมาณนี้ ประมาณอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นครีมอาบน้ำที่แบบพออาบน้ำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วล้างออกมาเนี่ยผิวจะดูเป็นไข่มุกผิวจะดูขาวมากขาวนวลเป็นยวนใยนะเป็นหยวกกล้วยเลยทีเดียว ฉันก็เลยลองแล้วล่ะตอนแรกอะทาเป็นครีมบีบให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าเจ๊ก็เพิ่งอาบน้องนางไป นี่นะ มันจะเป็นเหมือนครีมน้ำนมนะทุกคนประมาณนี้ครีมน้ำนม พอเราอาบไปเนี่ยมันจะคล้ายลักษณะเป็นครีมอย่างนี้แหละอย่างนี้นะ คือแต่พอล้างออกมาเนี่ยผิวตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับ BB คือเราล้างออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเหมือนเป็นน้ำนมที่ไหลออกมา แต่มันจะทิ้งความขาวอะความขาวไว้บนผิว นึกออกไหมใครที่เคยทา BB ใครที่เคยทา BB แล้วล้างออกไปแล้ว BB มันยังเคลือบอยู่ในตัวผิวอยู่อะน้องนางคนนี้ก็เหมือนอันนั้นเลยเหมือนเดะเลยเหมือน BB ที่เคลือบผิวอยู่นะคะ เคลือบผิวอยู่ประมาณอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่านางมาในลักษณะเป็นครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำที่เป็น shower ที่ล้างออกไปแล้วแต่ยังคงสภาพความเป็น BB อยู่นึกออกไหมประมาณนั้นนะทุกคน กลิ่นนะจะบอกเลยว่ากลิ่นมีความหอมมากหอมจริงๆ หอมแบบบอกเลยว่าตระกูลสายเกาๆเนี่ยชอบมีความกลิ่นหอมเนาะคงไว้ซึ่งกลิ่นความหอมมากน่าจะมีน้ำหอมส่วนผสมของน้ำหอมค่อนข้างเยอะพอสมควรแหละเพราะว่า กลิ่นหอมมากนะคะหลังจากอาบมาเนี่ยโอ้ หอมจริงๆหอมตะมุตะมินะคะรู้สึกว่าสรรพคุณของนางประมาณเท่านี้แหละก็ ถามว่ามันขาวมันกระจ่างใสมันอะไรไหมมันก็ยังเป็นความขาวของ BB นะทุกคนมีความนุ่มมีความนุ่มหลังจากอาบน้ำเนี่ยมีความนุ่มมันก็ไม่มีความนุ่มถึงจะนุ่มมากเท่าไหร่นะ เจ๊รู้สึกว่าความนุ่มนวลนี่ไม่มีความนุ่มชุ่มชื่นไม่ค่อยมีแต่ความขาวที่มันเป็นขาวลักษณะ BB อย่างเงี้ยมันมีอยู่คงตัวอยู่นะถามว่าขาวจึ้งขาวจ๋าไหมก็ถ้าเกิดใครอาบแล้วทาไม่ทั่วขาทั้งสองข้างทาไม่ทั่วแขนทั้งสองข้างมันก็จะกระดำกระด่างขาวเป็นบางส่วนนึกออกไหมขาวเป็นบางส่วนฉันก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่เหมาะสมกับตัวนี้เท่าไหร่นะอะถ้าคะแนนเต็ม5เจ๊เคาะให้น้องนางคนนี้Glow Up in Shower Tone Up Milk เนี่ยเท่าไหร่นะถ้าคะแนนเต็ม5นะฉันให้น้องนางแค่2แล้วกันนะฉันรู้สึกว่า มันไม่เหมาะสมกับเจ้นะเจ้รู้สึกว่าถ้าน้องคนนี้อาจจะเหมาะสมกับคนที่แบบต้องการความขาวจริงๆขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะขาวจ๋าอะไรเงี้ยแต่เจ้ไม่ต้องการความขาวสักขนาดนั้นไงเจ้ต้องการความขาวแบบ ขาวแบบมีน้ำมีนวลอะนึกออกไหมแต่อันนี้มันขาวแบบขาวบีบีอะฉันยังรู้สึกว่ายังไม่จึ้งใจเจ้เท่าไหร่นะค่าคะแนนเต็ม5เจ้ก็เคาะให้ที่2แล้วกันนะคะแต่คะแนนของน้องนางอะ ราคาของน้องนางเนี่ยก็โอเคสมส่วนแตะต้องได้ถ้าใครอยากจะลองเล่นลองตามไปซื้อมาลองเล่นดูก่อนนะอย่าเพิ่งเชื่อเจ้ว่าอุ๊ยเจ้หนูใช้แล้วหนูชอบมาก มันโอเคอะไรเงี้ยก็ความรู้สึกของใครของท่านไม่เหมือนกันนะมีวิจารณญาณในการรับชมของเจ้ด้วยนะคะเจ้ก็เอามา พูดคุยพอเป็นกระแสพอเป็น guideline ทุกคนฟังนะคะอ่ะลองไปเล่นลองดูทุกคนถ้าไม่พอใจก็ไม่เป็นไรเพราะราคาน้องนางมันไม่ได้มากไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะไปลองเล่นดูว่าเขาที่รีวิวกันมาค่อนข้างจะเยอะเนี่ยเราใช้แล้วจะโอเคไหมแล้วเจ๊มารีวิวขนาดเนี้ยเจ๊ใช้หนูใช้แล้วมันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยมาเม้าท์มอยกันใต้คลิปของเจ๊ได้นะคะโอเคคลิปนี้ ก็มาคร่าวๆพอเป็นกระแสแค่นี้นะคะพอไม่ได้ห่างหายกันไปนานพอยังคงคิดถึงเจด้วยนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นกดติดตามเจด้วยนะคะยังคิดถึงกันอยู่นะคะคลิปนี้เจไปละดูแลสุขภาพกันทุกคนช่วงนี้โควิดถามหาเยอะมากนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้เจไปละอย่าลืมนะคะกดติดตามเจด้วยนะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะให้เจทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะคลิปนี้เจไปละค่ะบ๊ายบาย